สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับหมอนทองเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ หมอนทองก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมาฝากทุกคนเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นแพ็กเกจที่มีคนหรือว่ามีลูกค้าถามหาเยอะมากเลยนะแพ็กเกจนี้เป็นของเครือข่าย truemove นะคะเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นคนที่ ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนใหม่เท่านั้นนะคะในระบบเติมเงินนะคะแล้วก็ต้องสมัครภายในเจ็ดวันหลังที่เราเปิดเบอร์ แล้วสามารถต่ออายุอัตโนมัติ นานหกเดือน นะคะ ราคาที่หมอนบอกนี้ก็เป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยแล้ว นะคะเรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยซึ่งมีให้เลือกแค่สองแพ็กเกจเองนะคะ อ่าอย่าพลาดนะคะดูให้จบ ก่อนอื่นอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอนทองด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการหาเคล็ดลับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมาฝากแบบนี้ต่อๆไปนะคะเรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยค่ะ แพ็กเกจแรกนะของเครือข่าย truemove นะคะ ความเร็วเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สองเมกะบิต นะคะสองเมกะบิตได้โทรฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีได้ Wi-Fi ฟรีของ truemove ไม่อั้น ราคาเพียงเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น ราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้ว นะคะ เน้นย้ำจะต้องเป็นซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ในระบบเติมเงินนะคะ แล้วก็ต้องสมัครภายในเจ็ดวัน นะคะสำหรับรหัสกดนะคะเตรียมปากกาจดเลยค่ะรหัสที่ใช้กดก็คือดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสี่หกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ต่อไปนะแพ็กเกจที่สอง ฟังต่อนะคะแพ็กเกจที่สองความเร็วเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็วอยู่ที่สี่เมกะบิตนะคะสี่เมกะบิต ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายสองร้อยสามสิบนาที ราคาเดือนละสองร้อยสามสิบบาทรวมภาษีเรียบร้อยแล้วก็ได้ Wi-Fi ฟรีของ truemove ไม่อั้นเหมือนกัน นะคะ คุ้มไหม ถูกไหม ขอแนะนำเลยนะคะ สำหรับใครที่ซื้อซิมมาแล้วหาโปรที่มันได้ทั้งโทรทั้งเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดแบบเนี้ย ถูกๆจัดเลยนะคะซิมการ์ดแค่สี่สิบเก้าบาทเองใครไม่มีสั่งที่หมอนได้มีขายนะคะซิมการ์ดมีขายสี่สิบเก้าบาทเองถ้าจะให้ลงทะเบียนให้เลยก็ได้ส่งรูปมาส่งบัตรมาเดี๋ยวลงทะเบียนให้หรือคุณจะซื้อแค่ซิมแล้วเป็นลงทะเบียนเองก็ได้ ค่าส่งตามจริงนะคะส่งฟรีเอ่อส่งตามจริงทั่วประเทศนะคะ อาลืมไปรหัสกดนะคะ รหัสกดเตรียมปากกา ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดสี่เจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจเนี้ย สองร้อยสามสิบบาทต่อเดือน โทรฟรี สองร้อยสามสิบ นาที Wi-Fi ฟรีไม่อั้นด้วย ความเร็ว สี่ เมกะบิต เราก็ไม่ได้คุยนานเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอ่ะเนาะ ประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที คุ้มนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ย เดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท อืม ไม่แพงด้วย ซิมมันก็แค่ สี่สิบเก้า บาทเอง อ่า อันนี้ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถสมัครได้เลย ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ต้องสมัครภายใน เจ็ด วันหลังที่เราเปิดเบอร์แล้วเท่านั้น แล้วจะต่ออายุอัตโนมัติให้นาน หก เดือนนะคะ ก็ขอฝากให้กับทุกๆคนที่กำลังตามหาแพ็กเกจแบบทั้งโทรทั้งเน็ต เออ ก็ขอเป็นทางเลือกนะคะ สำหรับวันนี้ หมอนก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจให้กับหมอนนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอนทองด้วย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ